สวัสดีครับคาร์บายโปรดักรีวิวอีกสักหนึ่งคันคันนี้ isuzu mu x นะครับนี่แล้วคันนี้ปี2018-19นี่ใช้ด้วยกันได้หมดนะครับสำหรับ isuzu mu x ของเดิมเป็นเบาะหนังแต่ว่าเป็นสีครีมอยู่นะครับแล้วเจ้าขอก็บอกว่าอย,อยากจะ,ะเบื่อมันแล้วล่ะสีครีมมันเลอะง่ายก็เปลี่ยนมาเป็นสีน้ำตาลอันนี้เปลี่ยนโดยใช้วิธีการทำแบบสวมนะครับสวมทับของเดิม นะไม่ใช้ถอดตัวสวมออกของเดิมก็ยังอยู่อย่างเดิมนะครับสวมเพื่อรักษาของเดิมไว้หรือว่าของเดิมมีอาการช้ำตรงไหนก็นแล้วแต่โดยเฉพาะด้านกบุขัดก็สามารถสวมทับลงไปได้เลยอันนี้สวมแล้วนะครับงานออกมาเป็นอย่างนี้เราใช้ได้ไนล่อนนะฮะเป็นได้เย็บนะฮะนี่สำหรับเย็บแบบรถยนต์โดยเฉพาะครับได้ไนล่อนสวมทับลงไปนะครับสวมแล้วงานออกมาเป็นอย่างนี้ครับ เท้ารูปเฉพาะรุ่นนะครับสายไปมันจะไม่ย้อยไปย้อยมานะครับนี่คือส่วนข้างหน้าแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูส่วนข้างหลังนะครตอนที่2นะครับนี่ส่วนที่2ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแยกส่วนได้ตลอดนะครับนี่เท้าแขนตรงกลางก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะฮะก็คือสาวดึงมาอย่างนี้นะฮะเราใส่ปุ๊บตรงนี้เราก็เจาะช่องปิดแก็บเปิดอย่างเดิมทุกอย่างได้ทุกอย่างครับนี่ฮะผมถ่ายให้ดูส่วนที่สําคัญที่สุดก็คือนี่ครับ หนังหนาหนึ่งมิลเต็มนี่หนาหนึ่งมิลต้องเป็นอย่างนี้มีฟองน้ําอีกห้ามิลแล้วก็มีผ้าทีคอร์ดตรงนี้ผ้าทีคอร์ดนะครับไม่ใช่ฟองน้ําเปืเป่อยๆนะบางเจ้าเนี่ยนะฮะเราใช้หนังธรรมดาตัวบางๆศูนย์จุดเก็จะขาดตรงนี้หมดทุกกันนะครับแต่ของเราเนี่เราทําให้มันแข็งแรงทนทานนะครับเออแล้วก็ยังใช้งานได้ทุกอย่างนะครับนะฮะติดมาอย่างนี้ฟื้เปิดลงมานะครับนี่นี่ถ่ายให้ดูตรงส่วนนูนนะครับหลังสุดนะฮะวหมอนแยกส่วน นะตามโดยปูพื้นนี่ปูพื้น5 d 6D 7D แล้วแต่คนจะเรียกนะแต่ของเราใช้ตัวหนา13มิลงานเงาเรียบร้อยนะครับเก็บงานทุกส,ส่วนนี่นะครับแล้วก็าสามารถปิดกลับลงไปอย่างเดิมได้นะฮะเดี๋ยวมาดูตอนที่3กันนะฮะหลังสุดนะครับอ่าหลังสุดก็เป็จะเป็นอย่างนี้นะครับเรสามารถที่จะปิดกลับนะฮะหลังนี่ก็ดึงลงไปพับลงไปได้เหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับทั้ง2องฝั่งนะครับนี่ อย่างนี้นะครับพับตานะฮะนี่ครับชิ้นหลังสุดนะฮะคันนี้สีน้ำตาลนะครับทายให้ดูรอบคันเลยฮะมาส่วนนี้นะฮะด้านข้างนี่นะครับเก็บงานเรียบร้อยหมดนะครับนี่เป็นมุมโคง้งนะแล้วก็มาดูด้านคนขับนี่ครับด้านคนขับนะฮะดู าชาชานะครับด้านนี้ก็ทําเป็นกระเป๋านะฮะนี่กระเป๋าไปใส่ของใส่โทรศัพท์บางคนนั่งวงล้วนปุ๊บหยิบโทรศัพท์มาถือมากับมือไม่รู้จะตั้งตรงไหนนะฮะอ่าคัวเบรกแล้วก็นี่เราเสียบปึ๊บก็ไปตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบุตรทองเหลืองกันนะครับและสําคัญของเรานะฮะ ตัวนี้ของเราเป็นพลาสติกนะครับสําหรับปูพื้นนะฮะเพราะว่าเวลาเราป้องกันการสึกนะฮะของส้นเท้าเนี่ยเราก็การไปเวลาเบรกไปเบรกมาอย่างนี้นะฮะส้นเท้ามันก็จะลงอยู่ตรงนี้ถ้าเป็นตัวยางธรรมดาก็จะสึกขาดเป็นรูโหว่แต่เราสานตัวนี้เราป้องกันได้นะครับนี่ครับแล้วก็ดูดฝุ่นกันนะฮะไม่ต้องถอดเข้าออกขอขอบคุณลูกค้านะครับชอบสีไหนมาที่ร้านคาร์ไบสนี่หาเลือกสีกันได้เลยนะฮะติดตามเราทาง YouTube และก็ a c e b o o k นะครับคาร์ไบส์โปรดักต์นะครับ หรือว่า0917099960 0917099960ทาง idline นะครับสวัสดีครับ